ธรรมะวันขึ้นปีใหม่ จากหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม เจริญพรพี่น้องและญาติโยมที่รัก ตลอดจนกระทั่งท่านอุบาสกอุบาสิกาทุกๆท่าน วันนี้เรามาปฏิบัติธรรมช่วงจังหวะที่มีเวลาว่าง ถือว่าเป็นเวลาฤกษ์ดี หรือโอกาสดีในเวลาว่าง ฤกษ์แปลว่าโอกาส ยามแปลว่าเวลาว่าง โอกาสก็ดีเวลาก็ว่าง ถือว่าฤกษ์งามยามดี เราก็ได้ถือโอกาสมาปฏิบัติธรรมร่วมกันในช่วงจังหวะปีใหม่ ซึ่งทางราชการหรือบริษัทห้างร้านต่างๆก็หยุด ต้องการจะให้สัตบุรุษพุทธศาสนิกชนท่านทั้งหลาย ได้คืนกลับยังบ้านเรือน ได้ทำบุญตักบาตรขึ้นปีใหม่ตามประเพณีของชาวพุทธ แต่ข้อเท็จจริงนั้น พระพุทธเจ้าสอนวันขึ้นปี ขึ้นเดือนนั้นมีหลายอย่าง เรามาสร้างความดีกันนั้นแสนจะยากลำบากอย่างนี้ ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ซึ่งเขาจะฉลอง ดื่มสุรายาเมา ดื่มสุราฉลองปีใหม่ ฉลองวันเกิด ซึ่งชาวโลกเขานิยมกัน พระพุทธเจ้าของเราท่านสอนตรงกันข้าม วันเกิดของเราคือวันตายของแม่ ก็ให้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่จะเป็นกุศล อย่าเลี้ยงเหล้ายาในวันนั้น ถือว่าเป็นการฉลองอายุและก็ฉลองวันเกิด อายุจะมั่นขวัญยืนไปอีกนาน บางแห่งฉลองวันเกิดด้วยการดื่มสุรายาเมาหลากหลาย มากด้วยความเห็นอันเป็นทิฏฐิมานะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนตรงข้ามกับชาวโลก ชาวโลกถือว่าต้องสนุกสนานกันสักวัน ดื่มสุรายาเมาเลี้ยงฉลองกันอย่างหามรุ่งหามค่ำตลอดรายการ ลืมอดีตชีวิตที่ผ่านมา ลืมกฎแห่งกรรม วิบากกรรมแห่งการกระทำความชั่วช้าสามานของตน น่าจะแก้ไขชีวิตของเราให้กลับร้ายกลายเป็นดีในวันปีใหม่ หรือวันเกิดของเราก็จะเป็นประโยชน์สวัสดิผลในชีวิตของเรามิใช่น้อย แต่เรากลับไปเพิ่มกรรมสร้างเวรสร้างกรรม กินเหล้าเมายาเที่ยวทะเลถลาย วันขึ้นปีใหม่สำหรับพระพุทธเจ้าทรงสอนมี2วิธี จันทรคติเดือน 5 คือเดือน 1 แต่สากลนิยมทั่วโลกก็ถือว่าวันที่ 1 เดือนมกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ แต่ทางจันทรคติหรือในทางพุทธศาสนาถือว่าเดือน 5 เป็นเดือนสำหรับเปลี่ยน 12 นักษัตร ชวดฉลูขานเถาะ เปลี่ยนในเดือน 5 พอขึ้นเดือน 5 แล้วจะเปลี่ยนจากชวดเป็นฉลู เป็นขานเป็นเถาะไปตามลำดับ แต่สำหรับพศ.เปลี่ยนตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นไป แต่ถ้าเปลี่ยน 12 นักษัตรก็คือเดือน 5 จากปีชวดเป็นฉลูไปตามขั้นตอนดังที่กล่าวมาแล้ว แต่พศ.ก็เปลี่ยนไปตามสากลนิยม ซึ่งก็เปลี่ยนไปตามจันทรคติและสุริยคติ ไปตามสภาพของพศ.และข้างขึ้นข้างแรมเป็นต้น มันก็ไม่เหมือนกัน ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเราได้มีโอกาสในวันขึ้นปีใหม่หรือวันเกิด ถ้าท่านต้องการให้เจริญในชีวิตของท่าน วันเกิดเราก็เจริญกรรมฐาน สวดพาหุงมหากา มีบิดรมารดาก็ไปเลี้ยง เลี้ยงบิดามารดา หรือถ้าหากท่านล่วงลับไปแล้วก็บังสุกุลอุทิศถวาย ถวายสังฆทานให้ท่านเป็นต้น การทำบุญตักบาตร สวดพาหุงมหากา เจริญพระกรรมฐานในวันนั้น ท่านจะต่ออายุท่านไปอีกหนึ่งรอบ คนรุ่นใหม่บางคนไม่เคยเข้าวัดปฏิบัติธรรม ก็ถือว่าวันเกิดนั้นต้องสนุกมากมาย กินเหล้าเมายาเลี้ยงเพื่อนพ้องพี่น้องเยอะแยะ ลืมพ่อลืมแม่ ลืมชาติภูมิมาตุภูมิ ลืมบ้านเกิดเมืองนอนของตนลืมหมด คนที่เจริญกุศลภาวนาพ่อแม่อยู่ไกล อยู่ถึงสหรัฐอเมริกา ลูกอยู่เมืองไทย เป็นนักเรียนมาอบรม เขาก็นั่งเจริญกรรมฐาน สวดพาหุงมหากา อุทิศให้พ่อแม่ซึ่งอยู่สหรัฐอเมริกา เขาเรียนหนังสือเก่งอายุยืน ไม่มีเหตุการณ์อย่างอื่นแต่ประการใด ทำถูกวิธี แต่บางคนไม่เคยเข้าวัดปฏิบัติธรรม ก็ได้ความว่าไปเที่ยวสวนเสเฮฮาในวันเกิดและในวันขึ้นปีใหม่ ดื่มกันไม่ขาดสายแล้วก็ไปเที่ยวกัน ไม่เคยคิดที่จะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับผู้มีบุญคุณในชีวิตเลย ถ้าเรามาเจริญพระกรรมฐาน เจริญสติปัฏฐาน 4 ในวันนี้ ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงในวันพรุ่งนี้แล้ว วันนี้วันที่ 31 ความเจริญก็จะบังเกิดขึ้นกับท่าน ทำอะไรทบทวนชีวิตให้ผลดีมาก ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปีนี้เป็นยังไง เดินจงกรมปฏิบัติกรรมฐาน ถึงหากว่าผู้คนจะมากมายก่ายกองก็ตาม เราก็ตั้งสติอารมณ์และใช้ความอดทนหน่อย เพราะว่าคนมันมามากด้วยกันก็อาจจะเป็นได้ เจริญกรรมฐานต้องพูดน้อย นอนน้อย กินน้อย ทำความเพียรให้มาก เราก็ทำได้ถ้าเรามีความขันติอดทนสร้างกุศลให้มาก การปฏิบัติธรรมหรือการทำบุญนี่ง่าย ตัวอย่างเช่น มาถวายสังฆทาน วันนี้ก็มาทำบุญถวายซองในวันขึ้นปีใหม่ด้วยกันทั้งนั้น แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะมาเจริญกรรมฐาน และจะสวดพาหุงมหากา เพราะเขาสวดไม่ได้ อายุก็เยอะกันแล้วแต่สวดกันไม่ได้ แล้วจะให้ลูกหลานสวดได้ยังไง ในเมื่อพ่อแม่ปู่ย่าตายายเองก็ยังสวดไม่ได้ ลูกหลานก็ต้องสวดไม่ได้ เมื่อเร็วๆนี้มีโยมคนหนึ่งมาหา ย่านั้นสวดพาหุงมหากา สวดมนต์ไหว้พระ หลานอายุ5 ขวบสวดได้หมด สวดตามได้ชัดเจน ก็ทำให้ย่าดีอกดีใจ และก็ทำให้หลานมีความคิด มีคำคิดคำคม มีปัญญาด้วยการสวดมนต์ นี่สำคัญที่สุด หากพ่อแม่ไม่เคยสวดหรือไม่เคยทำ ไหนเลยลูกหลานเขาจะทำได้ เขาก็จะทำไม่ได้เช่นเดียวกัน ท่านทั้งหลาย อาตมาสังเกตมานาน คนที่ครบรอบวันเกิดของเขา เขาจะไปหาพ่อหาแม่ ไปเจริญกุศลภาวนา ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เขาก็เจริญรุ่งเรืองตลอดมา ไปมีบุตรธิดาดีหมดทุกคน แล้วในวันขึ้นปีใหม่เขาก็ทำแบบนั้น ก็เจริญพระกรรมฐานมากน้อยเพียงใดก็ไม่เป็นไร เรามาสร้างบุญสร้างกุศลไว้ในจิตใจ ปีเก่าล่วงเลยไปแล้ว ปีใหม่ก็เข้ามาแทนที่ เรามาสร้างความดีกันต่อไป ขาดเติมเกินตัดประหยัดเวลา ชีวิตนี้จะมีหน้ามีตาอายุก็จะมั่นขวัญยืน มีเวรกรรมอะไรจะมาแสดงผลงาน มันก็จะเบาบางลงไปตามกำหนดนั้น มีความหมายอย่างนี้ สิ่งที่ได้รับจากการปฏิบัติ การเดินจงกรม การปฏิบัติธรรม ก็มีญาติโยมมาถามกันเรื่อย ว่าการปฏิบัติของสำนักโน้นเป็นยังไง สำนักนี้เป็นยังไง ก็มาถามกันอย่างนี้ อาตมาก็ตอบไปว่าไม่ทราบเหมือนกัน แต่เราปฏิบัติมาหลายอย่าง ธรรมกายเราก็ทำมาแล้ว ยืนหนอ5 ครั้งเราก็กว่าจะได้ใช้เวลาถึง10 ปี ไม่ใช่วัน2 วันแล้วจะได้ บางแห่งเขาถามว่าจบคอร์สเป็นยังไง อาตมาก็ตอบว่าไม่ทราบ เราจะทราบก็แต่สิ่งที่เราทำอยู่เล็กๆน้อยๆ หรือธรรมกายสัมมาอรหัง ผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวานั้น ก็ไม่ต้องไปตำหนิติเตียนซึ่งกันและกัน บางคนบอกวัดโน้นไม่ดี วัดนี้ไม่ดี วัดโน้นดีอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง เรื่องการปฏิบัติธรรมนั้นทำให้เกิดสติปัญญา ทำให้เราแก้ปัญหาชีวิต ทำให้มีสติมั่นคง จิตใจไม่หละหลวม จิตใจไม่หลาะแหละเหลวไหล ทำอะไรก็มีสติมีปัญญา ทำอะไรก็แก้ปัญหาได้ กรรมเก่าที่เราทำก็จะหมดไป กรรมใหม่เราก็ไม่ทำก็เป็นการถูกต้อง ถ้าหากวันเกิดของเรา เรานั่งกรรมฐานสวดพาหุงมหากา ทำบุญตักบาตรหน้าบ้าน วันนั้นไม่ต้องไปไหนหยุดสักวัน ถ้าท่านเจริญกรรมฐานในวันคล้ายวันเกิดของท่าน ท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพร แต่เท่าที่อาตมาได้สังเกตมานานแล้ว บางบ้านนี่นะจัดงานวันเกิดเลี้ยงเหล้ากันใหญ่โต เลี้ยงโต๊ะจีนกัน แต่ไม่มีพระไปสวดเลย มีแต่เหล้าสุรายาเมาเป็นของขวัญวันเกิด เลยไม่มีความเจริญแต่ประการใด สร้างความดีเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดได้ไหม วันขึ้นปีใหม่ สร้างความดีโดย สคส สวัสดีมีชัย วันคล้ายวันเกิด วันคล้ายวันขึ้นปีใหม่ จะได้ส่งความดีไปให้บิดามารดา ปู่ย่าตายายที่ล้มหายตายจากไปแล้วสู่สัมปรายภพ เราก็สวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา บุตรธิดาเรียนอยู่สหรัฐอเมริกา หรือเรียนอยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะได้รับบุญกุศลจากบิดามารดาที่อยู่ในประเทศไทย ถ้าเราเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่จะอยู่ประเทศไหน เราก็ส่งกระแสจิตด้วยการสร้างความดีไปให้ เรียกว่าสคส ส่งไปทางโทรจิต เหมือนอย่างวีโก้ สามารถนั่งกรรมฐานแม่อยู่นอร์เวย์ ก็ยังหายจากโรคร้ายได้ มีตัวอย่างอยู่เยอะแยะ บางคนก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนั้นเลย ไปสนใจแต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเป็นราว ไปสนใจเรื่องที่มันไม่มีสาระ ไม่ได้สาระ การทำบุญด้วยสตางค์หรือถวายสังฆทานนี่ โยมมากันเต็มกุฏิทุกวัน ประการที่สอง มาถามแต่ปัญหา มีข้อข้องใจและแก้ไขปัญหาไม่ได้ แม้จะบอกไปก็แก้ไม่ได้ ทำไมจึงทำไม่ได้ อาตมาบอกให้แก้อย่างนี้ โยมหายใจยาวๆ ตั้งสติไว้ เจริญพระกรรมฐาน ตั้งสติชนะจิตใจได้ไหม อิริยาบถต่างๆเก็บเข้าไว้ ตั้งสติไว้ แล้วก็เอาชนะใจตัวเองให้ได้ จะทำได้ไหม อิสระเสรีของชีวิต ทำได้ไหม ถ้าทำได้ โยมหายโรคหมด โรคลมเพลมพัด โรคมะเร็ง โรคหืด โรคหอบ หายหมด เพราะจิตใจชนะก็ชนะโรคทั้งหมด ไม่ต้องไปให้คนอื่นมาเสกมาเป่า หรือไปให้พระรดน้ำมนต์ หรือเป่าศีรษะอย่างที่เคยไปกันมาตามวัดต่างๆ ก็ขอฝากเอาไว้เป็นข้อคิดด้วยนะ ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ